สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เด้อครับหากเจอในช่องทางอื่นก็ เป็นการแอบอ้างเอาไปใช้คัดลอกไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับ ครับเมื่อวานนี้ก็มาแบบ เจาะสองน้อยเลยครับแตกสองน้อยเลยครับ มา71 72เลยนะครับ ปกติ พิเศษกับปกติครับ เขาวิ่งลูดครับเขา พอสมควรอยู่ครับ เขาตัวเจาะสองน้อยครับ ปังๆกันครับเมื่อวานนี่ มาตามต่อกันครับเลขเด่นมื้อนี้ครับ หา8136ครับ วิ่งลูดหากับ8ครับ ตัวเดียวเป็น8ครับ ตัวเดียวเป็น8วิ่งรูด2ตัวหา8ตัวเดียวเน้นๆเป็น8ครับ ดับเบิลก็เป็น88ครับ5588ครับ เน้น88แนวทาง2ตัวเจาะครับ51 53 56 58 81 83 86 87ครับ ครับแนวทาง3ตัวครับ แนวทาง3ตัวก็มี5 8 1 1 3 8 5 1 3 3 5 8 3 5 6ครับ ตัวกันหรือว่าตัวระวังครับ2ครับเป็น2527ครับ ระวัง2527เนาะครับ ถ้าเป็น3ตัวก็มีเอา258อีกจักตัวเด้อครับ285ครับแนวทางก็มีเขามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณครับ ขอบคุณสำหรับ FC ทุกๆท่านครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกัน มาเป็นกำลังใจให้กันครับ ธรรมดาครับ มีเข้ามีหลุดขอให้เข้าหลายๆกว่าหลุดก็พอแล้วเนาะครับเนาะ ครับถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกดแชร์หลายๆเด้อครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อครับมื้อนี้เฮงๆปังๆทุกๆท่านสวัสดีครับ